สวัสดีครับผมคนดูสาวก อาร์ วี ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา solo rank Commander สอง ห้าดาวด้วยนาคอสตัวเดิมของเราเลยนะ เดี๋ยวเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับ
You are on the red team.
มาครับคนดู ฝั่งเราก็มีวิล่าแล้วก็โตโร่แล้วก็ซานิสแล้วก็ยอนนะ เอ้ยไหวอยู่ตอนนี้ไหวอยู่ ทีมเราเลือดดีอยู่ตอนนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อันนี้เราก็จะเริ่มจาก buff ฟ้าไปจบ buff แดงนะ
โอ้เติมหน่อยดิเพื่อน
อะไรนะวิลาบอกว่าโหเติมหน่อยดิเพื่อนแป๊บนึงเพื่อนรอแป๊บนึง ให้ฝั่งเขาเลนกลางมีเทนกับนาตยา แล้วก็เลนบนเลน carry เป็นแวนนะ เฮ้ยไม่ฝั่งเขา mage สองเลยอะ อะไรเนี่ย แมงก้าน่าจะกดซานิสอยู่เลยนะผมว่านะ แต่ว่าการถ้าซานิสมีของอ่ะซานิสทุบทีเดียวน่าจะแรงอยู่นะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ต้องรอซานิสมีของอ่ะ ซานิสมีของน่าจะประมาณสักประมาณ น่าจะสามชิ้นสี่ชิ้นน่าจะได้เลยนะ อันนี้เราก็จะเฮ้ยเลนกลาง
First blood.
เดี๋ยวเราขอฟาร์มคีนนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยไปแท็กเลนกลางนะ แท็กนี้เราไม่จำเป็นต้องแท็กเลนกลางก็ได้นะคุณดู เพราะมัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้เงินไม่เท่าไหร่ เราต้องรีบไปฟาร์ม เกมนี้การถ้าเล่นป่า การถ้าใครฟาร์มจบเร็วมันสามารถทำอะไรได้เยอะกว่าไง นั่นแหละ เพราะแพทนี้ไม่ ช่วงช่วงต้นเกมไม่ไม่ค่อยแท็กกลางกันนะ
ถอย
เลนกลางเลนกลางเลนกลางผมไปผมไปผมไป บอกไหม บอกไหมเอาบอก เอาไปช่วยไม่ได้ป่ะ
An ally has been defeated.
เพื่อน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 อย่าเดินทางนี้นะเพื่อน แพนด้ามันอยู่พุ่มบนอ่ะแพนด้าอยู่พุ่มบนอ่ะ ของเขาห้านะเพื่อน เพื่อนอย่ามานะเพื่อน เพื่อนอย่ากระโดดใส่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรารอแวนดีกว่าแวนแวนเอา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  ทีเดียวเองอ่ะทีเดียวทีเดียว เสียดายเสียดายเสียดาย ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคนดู เราต้องไปโซนมังกรนะเหมือนว่าเขาอยากตีมังกรอ่ะฝั่งเขาอ่ะ ถ้าฝั่งเขาเจ็บนะ เอาเหรอเอาเหรอ จะเอาเหรอเพื่อนจะเอาเหรอ เราตีมังกรนะเราตีมังกรนะตีมังกรนะเพื่อน ตีมังกรนะมังกรก่อนมังกรก่อน โอเคสวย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 
ดีมาก ระวัง Dark Slayer ให้ที
นี่ก็เริ่มเริ่มฟาร์มใหม่นะ เมื่อฝั่งเขาจะเล่นนะเมื่อฝั่งเขาจะเล่นนะ เอา เอาแตกนะเทนแตกนะแตกนะเทน สกิปทีนึง โอเคเราอ้อมหลังนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เราต้องอ้อมหลัง เข้าซอกนั้นผมว่าได้แน่นอน ผมว่าได้ ไป ผมเข้าอยู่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 แตกหนึ่ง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 ผมผมผมจะแตกผมจะแตกผมจะแตก
Been defeated.
โอเคเอ้ยสวยจัดเลยอะแล้วก็ขโมย buff ต่อเลยนะ
Been defeated.
เฮ้ยย้อนได้ไหมนะตัวเดียวอะ เดี๋ยวไม่น่าจะได้นะ โอเคได้ buff เขาแล้วมามาแล้วนะ โอเคเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราเทครอเทคคลิปกลางเลยนะเดี๋ยว
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว ระวัง Dark Slayer
อันนี้ระวังนะมันกล้าลงไปนะเขาคงไม่เอาหรอกมั้ง dark อะ
รวมตัว
พอเป็นได้น่าจะฟาร์มก่อนอะ
โจมตี Dark Slayer
แล้วก็ไปฟาร์มฝั่งแบทแดงต่อนะ วิลล่าสวยไหมได้ไหมโอเคนาตยาครึ่งหลอด สนิทรอแป๊บนึง เอาเฮ้ยสวยแล้ว นิด
An ally has been defeated.
นะ ขอโทษเพื่อน ถ้าผมไม่ตี buff แดงสนิทไม่น่าจะตายนะเมื่อกี้ ผมตี buff แดงเลยผมคิดว่าสนิทจะเอาอยู่ไงไม่คิดว่าแพนด้ามันจะอยู่ตรงนั้น
ขอโทษด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เกมเราดีอยู่ ฟาร์มต่อฟาร์มต่อวิลล่าได้ไหมนะตรงนั้นอ่ะ ได้สวยเลยนะผมว่าแพนด้าแปลกๆอ่ะแพนด้านั่นไงนั่นไงว่าแล้วฉันว่าแล้ว
An ally has been defeated.
นายตี dark อยู่เหรอนายเราขอได้ไหมอ่ะ dark นายอ่ะเราขอได้ไหมอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สนิทระวังสนิทระวัง เพื่อน เพื่อนผมตี dark ให้อยู่เพื่อนสวยได้นะแมงก้าได้นะได้นะ
Been destroyed.
ได้นะ สวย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 
Been
ด้วย
เฮ้ยซันนี่เล่นดีนะ
defeated.
โหดเกิน
เอาเลนบนเราแตกเลยอ่ะ
Been defeated.
ศัตรูเลย
ทำไมอ่ะ ทำไมเลนบนเราแตกอ่ะเพื่อน เฮ้ยแวนได้นะผมว่าแวนได้นะ แวนได้นะผมงัดผมงัดงัดไม่โดนงัดไม่โดน แวนฟิกเกอร์แวนฟิกเกอร์เอาเทนก็ได้เอาเทนก็ได้เทนมั่วเทนมั่วสวยโตโร่
Been defeated.
มันกลางคลิปเข้านะเพื่อน
ฝากดูแลป้อมด้วย
โอเคย้อนย้อนไปนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่เราก็เริ่มฟาร์มกันใหม่นะ เล่เลนบนเราแตกได้ไงเมื่อกี้อะไม่น่าจะแตกได้นะ แต่ไม่เป็นไร เอ้ยเลนกลางเหมือนมีประเด็นนะเลนกลางเหมือนมีประเด็นนะ ผมดักผมดักเวนได้ไหม เอ้าเวนเขาเห็นวะ
An ally has been defeated.
เลนกลาง เอาโตโร่เราแตกแล้วอะ
An ally has been defeated.
เพื่อนเพื่อนผมกำลังไปผมกำลังไปแพนด้าได้
An enemy has been defeated.
นะ อะไรนะเล่นหน่อยเฮ้ย ทำไมอะเพื่อน ทำไมมีอะไรเพื่อน เราก็เล่นอยู่นะเพื่อน อะไรนะแทงให้เป็นวันยืนตีคลิปกันอยู่ได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
<laughs> เพราะเข้าด่าใครอะ โซโล่ด่าใครอะเพื่อน เราไม่รู้ว่าเขาด่าใครนะ
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยย้อน ย้อนแตกนะ ย้อนแตกนะ ผมว่าผมได้ นะผมว่าผมได้อยู่นะ
Your team has destroyed a tower.
ผมว่าผมได้อยู่นะ เอาผมว่าผมได้อยู่นะ ได้อยู่นะเอาปล่อยไปปล่อยไป ฝากไว้ก่อนแต่ด้า เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่เฮ้ยป้อมฝั่งเราแตกหมดแล้วอ่ะเนี่ย ทำไมเพื่อนเฝ้ากันไม่ได้เลยอ่ะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ย้อนระวังแพนด้านะย้อนเพื่อนผมเตือนแล้วนะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยสวยเลย ล่างสวยเลยล่างสวย เฮ้ยย้อนเฟโดซันถูกด้วยอ่ะย้อนป้อมกลางหน่อยดิ
Ultimate.
ป้อมกลางหน่อยดิเพื่อน นั่นแหละดันไปเลย อ๋อไม่ได้แล้วว่ะ
An enemy has been defeated.
ระวังนะย้อน เพราะเหมือนไอ้ด้าเอาบัฟฟ้าอยู่นะผมได้นะผมเอา ได้นะ
Your team has destroyed a tower.
บัฟฟ้ายังอยู่อ่ะ โอเคผมได้ผมได้ผมได้ผมว่าผมได้ผมได้ ด้าบัฟฟ้านายขอนายเราขอนะ บัฟฟ้านายอร่อยอ่ะเพื่อน
กำลังไป
พอดีเราต้องทำบัฟฟ้าอยู่ด้วยอ่ะเราขอแล้วกัน อันนี้กันถ้าเราแบบว่ามีคลิปเล็กตรงไหนแล้วถ้าเราฝักได้เราก็ฟาร์มไปเลยนะคนดู เพื่อที่เงินเราแบบว่าจะนำนำอะไรแบบนี้แหละ เอ้ยเลนกลางเหมือนจะมีประเด็นนะเลนกลางอ่ะ เลนกลางอ่ะเอาผมว่าได้นะผมว่าได้นะผมว่าได้นะได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง
Team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
ขอป้อมก่อนป้อมก่อนเพื่อนผมเอาป้อมอยู่ เอาป้อมอยู่เหมือนเหมือนเขาจะมานะเหมือนเขาจะมานะ มาผมก็วิ่งดิ ครับ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเหมือนผมจะเข้าแวนได้นะผมเหมือนผมจะเข้า
An enemy has been defeated.
แวนได้นะ ผมเข้าแวนได้นะผมแค่
An ally has been defeated.
สะกิดเอาแวนฟิกเกอร์แล้วอะ เพื่อนแวนฟิกเกอร์นะเพื่อนเอาดักเอาดักเอาดัก
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยฝั่งเราเล่นดีนะตอนเนี้ย ไม่กี่นาทีจะได้มั้งเนี่ย
ถอย
ฝั่งเราเล่นดีขนาดนี้
ถอย
สวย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 
ดีมาก
ดักปล่อยบนไหมเพื่อนผมว่า ว่าปล่อยบนน่าจะดีสุดนะ
รวมตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเคลียร์คลิปเลนล่างเลนบนเลนบน
รวมตัว
เดี๋ยวขอบัฟฟ้าไปนะ ผมมาผมมาผมมา
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองตัวสองลอยอ่ะ คลิปรถอ่ะคลิปรถสองตัวสองลอยอ่ะ ให้เหมือนเขามังกรนะเหมือนเขามังกรนะ ไหวไหมนะไหวไหมนะผมมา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 
โจมตี มากังก้า
เขาไม่เอาเขาไม่เอาแล้วเขาไม่เอาแล้ว โอเคโอเคเอ้ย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 เลนล่างเลนล่างมีประเด็นนะเลนล่างมีประเด็นนะผมไปผมไป ผมกำลังไปเพื่อนเราแป๊บนึง
An enemy has been defeated.
สวย สวยสวยสวย
An ally has been defeated.
ได้ไหม ได้ไหมเพื่อนตรงนั้นอะ
Onslaught.
เอา เฮ้ยผมช่วยอยู่วีล่า ไม่ทันอ่ะผมว่าผมได้ว่ะผมว่าผมได้เอาเอาแข่งทำไมเนี่ยเอา
Your tower has been destroyed.
เอาผมได้หนึ่งผมได้หนึ่งผมได้หนึ่งเอาเอาต่อไหมเอาต่อไหมเพื่อนแตกสองแตกสองแตกสอง
Ultimate.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เอาแล้วไงผมโชว์โหดในตอนนี้
Your team has destroyed a tower.
เอาเทนไม่มากันบ้านเหรอเพื่อนป้อมแต่งนะ เพราะว่าผมได้ป้อมนะ
Your team has destroyed a tower.
อีกป้อมได้นะสองป้อมอ่ะสองป้อมในได้นะผมว่านะ ว่าแมงก้ามันมันต้องมากันบนแน่เลยเดี๋ยวผมว่า นั่นไงว่าเลยไม่ทันหรอกเพื่อนเพื่อนไม่ทันหรอกเพื่อนกันไม่ทัน
Your team has destroyed a tower.
หรอกป้อมเนี้ย ย้อนได้ไหมป้อมนั้นอ่ะ
เคลียร์ creep เลน Dark ที
น่าจะไม่ได้นะเหมือนว่าเทนเขาจะกันได้นะป้อมนั้นอ่ะ เพื่อนช่วยตีมังกรหน่อยไหม เกโตโร่มาสวย ได้อยู่บนนะได้อยู่บนอีกสี่คนหายนะตอนนี้ โอเคแมงก้าโผล่แล้ว เอาเทนไม่ทันนะเพื่อนขอโทษทีพอดีเราตีเร็วอ่ะน้อง
รวมตัว
สวยยอนด้านล่าง ด้านล่างกับเล่นกลางเลยนะเดี๋ยวผมดันบนเอง ขอดับแดงนะได้ดับแดงนี่ปั๊บชุดเดียวอ่ะผมบอกไว้อ่ะเอาด้า แบบนี้เสร็จผมสิครับด้า ผมว่ามันต้องอยู่พุ่มบน นั่นไง
An enemy has been defeated.
เอาเอาตีไม่เข้าเหรอตีไม่เข้าเหรอ
An ally has been defeated.
ตีไม่เข้าเหรอน้องอุ้ยแตกเลย
An ally has been defeated.
นะน้อง เจ็บจัง
Bloodbath!
ด้า พอดีนายฝีมือคนละชั้นกับฉันนะน้อง ผมว่าเข้าไปทักทายได้นะป้อมตรงนั้นน่ะเข้าไปสะกิดทีนึง อุ้ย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 
Shut down!
เน็ตกระตุกวะเมื่อกี้เน็ตกระตุกเน็ตกระตุก skill ไม่ skill ไม่ค่อยออกในกระตุกอะเมื่อกี้ ดูเห็นไหม เน็ตมันขึ้นสีแดงอะเมื่อกี้อะ เอฟ พี เอส ตกด้วย ใช่ใช่ใช่เพื่อนรอคองรอคอง กับสากับสาคืออะไรวะ กับสาคืออะไรอะคุณดู
ระวัง Dark Slayer ให้ที
แปลว่าอะไรกับสา
รวมตัว
เวลาถอยก่อนไหมเพื่อน
โจมตี Dark Slayer รวมตัว
ถอยก่อน เฮ้ยเหมือนเหมือนฝั่งมันจะมานะ เฮ้ยฝั่งมันมานะฝั่งมันมานะฝั่งมันเอาของนะ
รวมตัว
ใช่รอผมรอผมรอผม เฮ้ยฝั่งเขาเปิดนะฝั่งเขาเปิดนะ
รวมตัว
โซนไหมโซนไหมโซนไหม ยอนสกิดดียอน
รวมตัว
ผมมาผมมาผมไปผมไปผมไป ห้าสี่นะห้าสี่นะตรงนั้นอ่ะเพราะมันใกล้อยู่บนนะ เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาได้ดักแล้วอ่ะ เทนปล่อยไปเทนปล่อยไปผมไปล้วงหลังผมไปล้วงหลังผมได้หนึ่งผมได้หนึ่งผมได้หนึ่งแน่นอนยังไม่ได้ทีตอนนี้เอาโตโร่ได้แล้วแตกหนึ่ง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 เอาเอ็นก้าวิ่งวิ่งวิ่งต่อไปวิ่งต่อไปแตกหนึ่งแตกหนึ่งเอาหมดทีมแล้วเนี่ย
You have defeated
เฮ้ย หมดทีมแล้วเหรอนึกว่าจะตึงมากกว่านี้อ่ะ ยังไม่ตึงเลยอ่ะคุณดู
Has been defeated.
โอเคจบเลยเพื่อนจบเลยจบเลยจบเลยจบได้จบได้ จบได้แน่นอน ตีโยตีโยตีโยโอเคชนะแล้วครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้านล่างกันด้วยนะคนดูทุกๆคน อย่าลืมนะอย่าลืมกดติดตามด้านล่างนะครับไว้เจอกันคลิปใหม่ครับบ๊ายบาย